เป็นลูกพี่ลูกน้องกับผม
เป็นเรื่องเล่าผีท้องกลมกับเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงแต่มันนานเฉย
ครับ นานนานตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ๆตอนนั้นผมจะอยู่ประมาณป.3หรือป.4นี่แหละ
ครับ อ่า
นี่แหละแต่จำได้ทุกเรื่องจำได้ทุกอย่าง
อ่า อ่า เขาท้องหรือยังไง
คือเขาแต่งงานกันเสร็จใช่ไหม
ครับ
พอท้องแล้วมันจะป่วยทั้งสองคนพร้อมกัน
ครับ อ่า
อ่าป่วย
ผีปอบเข้าหรือยังไงไหมหรือยังไง
ไม่ มันไม่ทราบว่าเป็นอะไรแต่ ผัวก็ไม่สบายเมียก็ไม่สบายเนี่ย
ครับ
ท้องประมาณ7-8 เดือนนี่แหละ
อ่า
พอไม่สบายปุ๊บเขาก็ว่ามันเป็น ผัวแพ้เมียเมียแพ้ผัวหรืออะไรนี่แหละคนแก่เขาพูด
ครับผม
เขาก็เลยแยกผัวแยกเมียออกจากกัน
ผัวแพ้เมียเมียแพ้ผัวเขาแยกกันเพื่อที่จะไม่ให้ป่วย
ไม่เพื่อจะให้ป่วย
ครับ
แต่มันไม่หาย
ครับ
พอดีก็แยกกัน ผัวเมียก็คิดถึงกันใช่ไหม
ครับ
ก็ร้องไห้ทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ท้องแรกท้องสาว
ใช่
ครับ
คน คนเป็นเมียเนี่ยชื่อเทียม
ครับ
คนเป็นผัวเนี่ยชื่อสิทธิ์
ครับผม
พอ แยกกันไม่ถึงอาทิตย์หรอก
ครับ
เมียก็ตาย
ครับ ตอนนั้นท้องได้กี่เดือน
คน 7 เดือนเนี่ยท้องใหญ่มากแล้ว 7-8 เดือนนี่แหละ
7 เดือนแล้ว ท้องครับ ครับ
แล้วก็พอตายปุ๊บ เพราะบ้านมันอยู่ห่างกันประมาณ เกือบกิโลนี่แหละ
ครับ
เมียก็จะมาร้องเรียกผัวอยู่ตรง
หลังจาก ผู้หญิงตายแล้ว
หลังจาก ผู้หญิงตายแล้ว พอตายใช่ไหม เมียคนโอ้พูดขนลุก
อ่ะ
ตอนนี้ยังจำเหตุการณ์ได้
ครับ
เมียก็จะมาร้องเรียกผัว
ครับ
ทั้งกล่อมลูกทั้งร้องเรียกผัว
ครับ
คนนี่ทั้งหมู่บ้านเนี่ยวิ่งมารวมกันเลย
เดี๋ยวก่อนเขาฝังทำศพผีตายท้องกลมยังไง
ตอนนั้นเขาเผานะ
เขาเผาแต่ไม่ได้เอาลูกออก
ใช่ ใช่ใช่ใช่
คือเป็นถ้าเป็นภาคกลางหรือภาคอื่นนะเขาจะผ่าลูกออกที่นี่ไม่ได้ผ่าลูกออก
ตอนนั้นผมเขาไม่ได้ผ่านะแต่ว่าบ้านอื่นผ่าหรือเปล่าแต่ว่าตอนนั้นที่ผมเจอเหตุการณ์น่ะไม่ได้ผ่า
ครับ
เอามาเผาตรงป่าช้าใกล้ๆนาผมนั่นแหละที่นาทุกวันนี้แหละ
ครับ ครับผม
พอ วันนั้นวันที่เอามาเผานะ ผมมาแต่นากับพ่อ จะเห็นตัวที่ผัวเขาน่ะ
ครับ
เดินเข้าป่าช้าไปหาเมียเขาคล้ายๆว่าขวัญออกหรืออะไรนี่แหละ
ครับ
ก็พ่อก็นึกว่า
ผัวเนี่ยเดินไปหาเมียที่เผาศพ
ก็ ใช่
คิดว่าฝันออกจะเดิน
คิดว่าขวัญเขาออกนะ
ครับผม
หรือว่า พ่อเขาว่ามันหายแล้วมั้งเมียมันตายเป็นคงหายป่วยก็ยังไม่รู้
ครับ
พอมาถึงบ้านไม่ใช่ผัวยังนอนอยู่ที่เดิม
ครับ
พอตกกลางคืนมาเมียจะมาเรียกว่า
อ่า
ไอ้ซีดไอ้ซีดมาหาลูกเขาแน่
อ่า
นะมันแกพูดเป็นภาษาอีสานนะ
ครับ
พอนี่ ก็จะเรียกอยู่งั้นแหละทั้งคืนคนนี้กลัวมาก พอได้ประมาณ3-4 วันเนี่ยผัวเขาก็ตายอีก
ครับ
ผัวเขาก็ตาย
ผู้ชายตายตาม
ครับ
ครับ
หลังจากนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์ในหมู่บ้าน มันจะมีหมาขาวใหญ่สองตัววิ่งตามตูดกันทุกคืนทุกคืนอย่างนี้
หมาขาวใหญ่มาจากไหนก็ไม่รู้
มาจากไหนไม่รู้แต่ว่ามาจากทางป่าช้าที่เอาไปเขาไปเผานั่นแหละ
หมาบ้านตัวมันเป็นเนี่ยนะ
ใช่
แต่วิ่งตอนกลางคืนเท่านั้นกลางวันไม่เจอ
ใช่ ใช่โอ้ขนลุกมากเลย
ครับผม
<laughs> จำเหตุการณ์ได้มากเลย
ครับผม
อ่า ตอนนั้นบ้านเกิดวุ่นวายมาก ที่จะหายเนี่ยมันจะมา หายเพราะพระธุดงค์มาจากไหนไม่รู้
ครับ
มาปราบค่อยหยุด นั่นแหละ
มันมาหลอกหลอนชาวบ้านไหมหรือไม่หลอก
ไม่ได้เชิงหลอกนะแต่มาวิ่งอยู่ในหมู่บ้านทุกคืนทุกคืนคล้ายอะไรไม่รู้
ครับ
อืม ผมก็ยังเคยไปนั่ง แอบดูกับคนแก่เขาว่ามันจะมาแล้วเวลาเท่านี้ไปแอบดูก็เห็นจริงๆแต่ไม่มีใครกล้าลงไปทำอะไร
เห็นหมาขาวสองตัววิ่งเข้ามาในหมู่บ้าน
ครับ
ครับ หมาไล่กัดคนไหมหรือไม่คน
ไม่เขาจะวิ่งตามถนนเฉยๆ
ครับ
เออ มีหมาขาวสองตัวตัวใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็จะ ก็มีลูกตัวเล็กๆวิ่งตาม
มีลูกตัวเล็กวิ่งตามอีกตัวหนึ่ง
ครับ
แอบดูทุกคืนไหม
ก็ผมจะดูอยู่กับเขาสองครั้ง
ครับ
ผมก็กลัวผมก็เลย
กลัวเหมือนกัน
กลัวเหมือนกัน
ครับ
นั่นแหละ ตอนนั้นมันยังมีเหลือคนแก่อยู่ คือน้องแม่นี่แหละอีกคนนึงเพราะที่แกพอ
อ่า
แต่แกจะจำอะไรได้ไหมแค่นั้นแหละแต่แกก็รู้
คนแต่ถ้าคนรุ่นพี่นี่ในหมู่บ้านนี้ต้องรู้เรื่องนี้
ก็รู้นะถ้าเขาจะจำนะ
ครับ
อืมอืมก็รู้นะ
ครับ
ถ้าเขาจะจำนะ
มีพระธุดงค์มาปราบ
ใช่ผมจำได้ว่าก่อนจะหมดไปนี่จะมีพระธุดงค์มาช่วย
ครับผม
มาช่วยปราบช่วยกันหมู่บ้านอ่ะ
อ่า
มันถึง แต่ก่อนนี้มันจะร้อนมากเพราะ แบบมันร้อนไปทั้งหมู่บ้านอ่ะ
ครับผม
กลัวผีกันอ่ะ
ครับ
อ่า
แล้วตอนนี้ที่ตรงเผาศพเป็นอะไร
เป็นป่าช้าเหมือนเดิมครับ
เป็นป่าช้าเป็นป่าช้าวัดหรือเป็นป่าช้าชุมชน
ป่าช้าล้างนี่แหละเหมือนเดิมนี่แหละยังอยู่เหมือนเดิม
ครับ ยังเผาศพอยู่ไหม
ไม่เขาไม่ได้เผาศพมานานแล้ว
อ่า
แต่ยังเป็นป่าช้าเหมือนเดิม
ครับผม
ยังมีอยู่เหมือนเดิม
มีกองฟอนเหมือนเดิม
ไม่ที่เผาเขาน่ะมันหายไปแล้วล่ะแต่มันเป็นป่าช้าอยู่เหมือนเดิม
ครับผม
ที่เขาอนุรักษ์ไว้ไม่ให้ไปทำอะไร
ตอนนี้ตรงนี้ผีดุไหม
ไม่ดุแล้วมั้ง
อ่า ครับผม
ไม่เพราะว่าเห็นใครไปไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นนะเพราะเขาเลิกฝังศพมาประมาณเกือบจะ30
ครับ
ปีแล้วมั้ง
ผีตายท้องกลมนี่ชื่อยายอะไรกับอะไรนะนางอะไร
เมียเขาน่ะชื่อเทียม
ยายนางเทียม
ครับผัวน่ะชื่อสิทธิ์
อ่อนกว่าพี่หรือแก่กว่าพี่
โอ้ยแกแก่หลายปีแกอายุประมาณพ่อนี่แหละ
อ่า อ่า
อืม อืม
ยายเทียม
ใช่
กับตาสิทธิ์
ใช่
ตายทั้งผัวทั้งเมีย
พี่น้องเขาก็เหลือ
พี่น้องเขาก็เหลือ
ใช่พี่น้องเขาก็เหลือ
ครับ
พี่น้องเขาอะ
ครับอันนี้นะครับเรื่องผีตายท้องกลม
แจ้งผีตายท้องกลมแต่เป็นเรื่องจริงไง
อ่า
แต่เรามาเล่าสู่กันฟังที่จำได้ไง
ครับ
มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อก่อน
ครับผมอำเภอตรงนี้ต
เคยพูดกับเขาแล้วว่าจะพูด
อนนี้อำเภออะไรตรงนี้อยู่ตรงบ้านอะไรบ้านนาเจริญ
บ้านนามันไม่ใช่หมู่บ้านนี้นะมันเกิดอยู่ที่บ้านนาประชุมที่นาผมโน่น
เกิดที่นาประชุมอำเภอนาเยีย
ใช่
ครับผม
หมู่ 7
หมู่ 7
ครับ
ยังจำได้แม่นยำ
จำได้
แต่ทุกวันนี้ผีตัวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ
ตั้งแต่พระธุดงค์มาปราบ
ครับหายไปหมดแล้ว
นี่นะครับ เรื่องผีของพี่อะไรนะ
นะ
นี่
ปีชาครับ
พี่ปีชา
ครับ
ปีชานามสกุลอะไรครับ
คำอุดครับ
คำอุด
ครับ
นี่นะครับเรื่องผีตายท้องกลมจากประสบการณ์จริงนะครับ เชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่คนที่นี่เมื่อยุคนั้นเชื่อ
เชื่อสิครับเพราะว่าคนที่เห็นอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยยังไม่ตายเยอะ
ยังไม่ตายเยอะ
<laughs> พี่น้องเขาก็เหลือคนที่เป็นพี่เป็นน้องกับเขาก็เหลือ
ครับผม พี่น้องเขารู้เรื่องนี้ไหมเรื่องผีตองเธอ
ก็รู้
ครับ
แต่เขาจะเล่าหรือไม่เล่าแค่นั้นแหละ
นี่นะครับ
อ่า
คลิปนี้เจอโดยบังเอิญนะครับไม่ได้เล่าอยู่ในสถานที่จริง แต่คนเจออยู่จริง
อยู่จริงครับ
ครับผม พี่วิชาตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
60ครับ
ในวัย60เจอเมื่อ30 ปีก่อนนะหรือ40 ปี
อ๋อเจอตอนนั้นน่ะอยู่ป.4 มันจะอายุประมาณเท่าไหร่นะ
อยู่ป.4 10 ขวบ
10 ขวบนี่แหละ
ประมาณ10 ขวบ
ครับ
ก็50 ปีก่อน
ครับ
นี่นะครับเรื่องเล่าผีตองกลมเป็นเรื่องเล่าพื้นบ้านนะครับ ถ้าคนยุคนั้นเชื่อกันน่าดูเดี๋ยวนี้คนที่นี่เขาถ้าตายท้องกลมไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่มีหรอกเดี๋ยวนี้
หลังจากนั้นมีใครตายท้องกลมไหมพี่ปิง
ไม่มีครับไม่มี
นี่นะครับขอบคุณพี่ปีชานะครับคนต้นเรื่องนะครับ สวัสดีครับ